ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน NinjaClash Free Fire All Star
กันแล้วเขาดันมาตรงนี้สบายสวยชอปเปอร์เก็บให้หนึ่งเหลือสามสามเท่าฮะดันมาตรงนี้เห็นว่าเขาน็อกเอ้ยไม่รู้ไม่รู้นั่นไงไม่รู้จริงๆฮะเหมือนจะไม่ได้อะไรเลยเกมนี้อินโดร้องพร้อมไปปิดเกมแล้วซีน่าคนเดียวคนสุดท้ายเรียบร้อยเลยอินโด
โอ้ยสวย ตรงนี้เอาไม่รู้ว่าเอา
โจ๊กเกอร์จะคลัดทิ้งตรงนี้แล้วกำลังจะชุบอยู่ด้วยครับทางด้านตัวพีไอวันไม่ยอมนะฮะยัดเข้ามาตรงนี้ครับใช้การยิงเพื่อแค่ระบุตำแหน่งเฉยๆหกราวรวดครับ
เดี๋ยวทดแทนให้จริงๆแล้วว่าสนามมาเก็บเกตไฮมาต่อแล้วเหลือแค่คนเดียวสิบแปดเดียวโดนปิดสกอร์ไป
โอ้โห เรียบร้อย
บอลไปรู้ใส่เรมาด้วยครับบาบาไปเก็บใส่ที่เซเว่นมาแล้วภาพเดิมครับ
กระตุกสามโดดไปคอมโบหมดคูซินเข้ามาเปิดหนึ่งน็อกดาวน์แล้วเทรดแรกกันไปอาบักจะแก้แล้ววนมาทีอาบักน็อกดาวน์ยื้อก่อนเลยหัวบักยื้อแล้วนอนยิงไปเลยบล็อกไปเรียบร้อยหกศูนย์ นี่ไงล่ะ
แล้วเหมือนมีเพื่อนขยับมาแล้วฮะอุ้ยเดอะเซ็กซี่สะบัดออนไฟอยู่ข้างในแต่
โอ้โห
อุ้ยโดนยึดโดนยึด
ว่าโคโนแตกฮะน็อกมาเทรดมาหนึ่งหนึ่งเหมือนกันเฮโร่เอาให้ฮะไหนบอกไม่ยิงยิงมาแล้วหนึ่งยิงไปแล้วสองลีมิตสามเอาสี่เลยตรงนี้เรียบร้อยลีมิตกดไปสองเฮโร่เอาอีกสอง
โอ้โหสวย โปเตโต้และเคโรโรอยู่ข้างหน้าครับแล้วโปเตโรตรงนี้ชาร์จมาด้วยพาบักษาแล้วแกนไฮตามมารับได้เอา